สวัสดีครับ วันนี้ C2M นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการขายสินค้า โดยการตั้งราคาตามเงื่อนไขของจำนวนนะอย่างเช่นเราขายสินค้า หนึ่ง ชิ้น สามสิบห้า บาท ถ้าลูกค้าซื้อ สาม ชิ้น ขายเลยในราคาสาม ขายเลยในราคา หนึ่งร้อย บาทอย่างเงี้ยครับก็จะ หรือตั้งราคาไว้ ชิ้นละ เจ็ด บาทนะครับสามชิ้น ยี่สิบ บาท ปกติก็ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะทำการ ปรับราคาอัตโนมัติให้นะครับ เป็นยังไงมาดูกันนะ มีสินค้าอยู่ สอง ชิ้น อันนี้ วิธีการตั้งนะครับ ตั้งค่าการขายแล้วก็ ตรงซื้อ x ชิ้นราคา xxx นะครับ อันนี้มันสามารถตั้งได้หลายหลาย หลายแบบนะครับ แต่ว่าสามารถตั้งได้แบบละ เอ่อ แบบละรายการนะครับ แบบละรายการ อย่างเช่น เอาขนมก่อน หนึ่งชิ้น สามสิบห้า บาทใช่ไหมครับ ตรงนี้ แล้วถ้าซื้อ สาม ชิ้นนะครับ ราคาขายก็ เป็น หนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่ก็บันทึก เรียบร้อยนะครับ ส่วนขนมปัง นะครับ ปกติขายชิ้นละ เจ็ด บาทใช่ไหมครับ ถ้า สาม ชิ้นก็ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็คือลดไป หนึ่ง บาท แต่อันขนมนี่ลดไป ห้า บาทนะครับ ต่อทุกๆ สาม ชิ้นนะครับ ทุกๆ สาม ชิ้น เดี๋ยวเรามาลองดู กันนะครับ มาขายกัน ตามเงื่อนไขนะครับ เอาขนมก่อน หนึ่ง หนึ่งชิ้น สามสิบห้า สอง สาม ชิ้น นะครับ ก็ลดไป ห้า บาทเหลือ หนึ่งร้อย เห็นไหมฮะ ก็คือโดยปกติ หนึ่งร้อยห้า บาทใช่ไหมครับ สาม ชิ้น ก็เหลือ ก็โปรแกรมก็ใส่ส่วนลด ห้า บาทเอาไว้อัตโนมัติ ก็เหลือ หนึ่งร้อย บาท มาดูชิ้นที่สี่ ก็ยังเป็น ก็ยังลด ห้า บาทเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหมือนเดิม อ่า ที่เราตั้งไว้ทุกๆ สาม ชิ้นนะครับ พอมาถึงชิ้นที่หกปุ๊บ ก็ลดไป สิบ บาทนะครับ ก็ลดไป สิบ ก็จะเป็น อ่า สองร้อย บาท อันนี้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู มาดู ขนม ขนมปังนะครับ เจ็ด บาท หนึ่ง นะครับ สอง สาม อ่า ก็ลด เจ็ด บาท สาม ชิ้น ยี่สิบ นะครับ ลดไป หนึ่ง อันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ลดไป สอง บาท เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาขายรวมกันดู นะครับ เรามาขายรวมกันดู ขนม ขนมปัง โปรโมชั่นขนมปังนะครับ หนึ่งชิ้นก็ สามสิบห้า บาท ยังไม่มีลด สองชิ้นไม่มีลด สามชิ้น ลด ห้า บาท ก็เป็นลดไป เจ็ด บาทนะครับ ลองกดอีก หนึ่ง สอง สาม ก็ลดไป สิบ บาทเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้คือการทำโปรโมชั่นนะครับ ให้ลูกค้าได้ซื้อของตามจำนวนที่เราตั้งค่าไว้เพื่อเพื่อเพื่อให้สินค้าเราขายดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็สวัสดีครับ